แฟนเพจตำเหล่าน้องแพรวครับมาทำเมนูอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนูกำลังจะ ตำกุ้งสุกค่ะ ผู้ใดบ่กินดิบบอกได้เด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้นะ อันนี้มะละกออัน
มากใช่
ทางร้านนะคะเป็นเส้นสับเนาะหนูบ่ได้สับเด้อ
เคยทำแต่
มือขวาของหนูสับ
โอ้
นี่ กุ้งสุกค่ะใส่ไปเลย
ต้องมีที่ล้างจาน
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า